มาอัปเดตคลิปรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์กันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะเห็นรถเข้าใหม่ประจำบริษัทเพชรยนต์นะคะ ต้องติดตามคลิปนี้ไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถครอบครัวนะคะ รถกระบะนะคะ หรือแม้กระทั่งรถอีโก้คาร์นะคะ ไมล์20,000ไมล์10,000มีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ อยากรู้ว่าวันนี้เรามีอัปเดตรถอะไรบ้างติดตามชมให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ประจำ channel เพชรยนต์รถมือ 2 ทุกท่านเลยนะ กลับมาเจอกับหนูเล็กอีกแล้วค่ะ ที่นี่ที่เดิม บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ และแน่นอนนะตอนนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นอยู่นะ โซนนี้นะคะคือโกดังเก็บรถเข้าใหม่ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ชมกันนะว่า สัปดาห์นี้ <laughs> เราเอารถอะไรเข้ามาบ้าง เริ่มกันที่คันแรกคันนี้เลยโหบอกเลยว่าช่วงเดือนนี้นะลูกค้าขา Black Edition หรือว่าตัวรถกระบะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตลาดวายใช่ไหมเจ้าตลาดวายนะสำหรับตัวรุ่นนี้ออกเยอะมากนะคะ มีเข้ามากี่คันนะ ไมล์น้อยๆ นี่คือโดนจองหมดเลย และคันนี้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัว Black Edition 2.5 เป็นตัว cab นะคะ เป็นตัว cab ไมล์70,000 ปี 2020 พี่ขาคันนี้ผ่อนอยู่แค่ 7,000 ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงโดนจองกันเยอะ เพราะว่าราคาดีผ่อนถูก ไมล์น้อยที่สำคัญได้เครื่องอึดถึกทนไปด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ย 379,000 เท่านั้นเข้ามาใหม่ ยังไม่ติดจองนะเพิ่งเข้ามา ถ้าใครเล็งรถกระบะไว้ คันนี้ตอบโจทย์นะคะอ่ะคันแรกผ่านไป คันที่ 2 มากันในส่วนของตัวรถอีโก้คาร์กันบ้างสำหรับวัยรุ่นไม่ต้องวัยรุ่นหรอกนะคะ วัยทำงานนะคะ ก็ขับได้นะ ตัวนี้เป็นตัว 2023 เลย Mazda 1.3 SP Hatchback สีเทานะ สีเทาดำแบบนี้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าใหม่จริงๆนะ แล้วด้วยดีไซน์ใหม่โลโก้นี่คือมาใหม่ใหญ่เบิ่มกว่าเดิมนะคะ สีสวยมากบอกเลยคันนี้เข้ามาเนี่ยเพิ่งเข้ามาแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ล้างตั้งขายได้เลยนะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ 4 จุดแบบนี้จุกๆกันไปเลย ทะเบียนนี้ได้ทะเบียนนี้ไปไม่เปลี่ยนนะกรุงเทพมหานครแล้วล้อแม็กนะคะ สีดำนะ สีเทาดำเข้มๆ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 25,000 โล แล้วคันนี้ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยข้างในออปชั่นเต็มๆล้นๆเลย ขอเดินดูรอบคันหน่อยไหมพอรถมันมาสวยจริง แล้วหลังคาเขาเป็นสีดำนะ black top สีดำด้วย เสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ค่ะ ด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้ 4 จุดนะ กระจกไล่ฝ้าติดตั้งมาให้เรียบร้อย ไมล์25,000ผ่อนอยู่ 8,000 ราคา 469,000 บาท ป้ายแดงเนี่ย 700,000 กว่าบาท บอกเลยคันนี้ได้ไปคุ้มมาก ๆ เลยนะ 1.3 SP Hatchback เข้าใหม่อีก 1 คัน มาต่อกัน Eco Car ไปแล้ว เรามาต่อกันที่รถครอบครัวกันบ้างนะสำหรับคันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ยกสูงไปเลยสำหรับ Isuzu Mu X นะคะคันนี้ Mu X โอ้โห เข้าใหม่จริง ยังไม่มีข้อมูลเดี๋ยวขอเช็คสักครู่หนึ่งลูกค้าขาคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวเลขไมล์ 40,000 นะหนูเล็กจำราคาได้คร่าวๆอยู่ที่ 849,000 บาทนะคะคันนี้ปี 2020 เป็นตัว The Onyx เครื่อง 3,000 สีขาวมุกเป็นตัวรุ่นพิเศษชุดแต่งพิเศษสวยมากอันนี้คือสภาพรถเพิ่งเข้านะยังไม่ได้ล้างด้วยนะลูกค้าขายังไม่ได้ล้างด้วยนะคะดูข้างในหน่อยไหมไหนๆเรามีกุญแจแล้วนะคะ เป็นเครื่อง 3,000 ขับ 2 นะคะคันนี้ไมล์อยู่แค่ 40,000 กว่าเท่านั้นภายในคุมโทนสีดำเลยนะคะภายในตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะเป็นเบาะคูแม็กแบบนี้พวงมาลัย multifunction ค่ะออปชั่นได้ครบได้ล้นเลยนะคะหน้าจอนะคะได้ดิจิตอลมีกล้องถอยแอร์ออโต้แบบหมุนนะคะแล้วมาพร้อมกับเกียร์ออโต้รุ่นนี้น่าจะเป็นตัวรุ่นสุดท้ายแล้วที่ยังมีนี่จอกลางนะคะเดี๋ยวเล็กเปิดให้ดูนะ กดไปปุ๊บ ต้องดันหน่อยนี่มีจอกลางมาให้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วแต่ลักษณะเบาะอันนี้คือสภาพเข้าใหม่ไม่มีชำรุดไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยไม่ยุบไม่ย้วยนะสภาพเบาะสวยเดิมมากๆค่ะลูกค้าขาพับเบาะได้นะสามารถพับไปแบบนี้ได้คันนี้คุ้มจริงๆนะ7ที่นั่งเหมาะมากๆเลยเดี๋ยวจะช่วงเทศกาลแล้วหากลูกค้าจะนำรถไปใช้ออกต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวกันโอ้โหลูกค้าคันนี้ตอบโจทย์ 849,000 ค่ะคันนี้ผ่อนเลทอยู่ที่ประมาณ 15,000 โอ๊ยเอาไม่ขึ้น <laughs> ผ่อนเลทอยู่ที่ประมาณ 15,000 ตายแล้วทำไง มัน
กดตรงนั้นลงก่อน
<laughs> ขออภัยแรงไม่มีนะคะ นี่แหละมันถึงต้องเป็นรถครอบครัวนะลูกค้าขาผ่อนเลทอยู่ที่ 15,000 รายได้ 30,000 เป็นเจ้าของ The Onyx คันนี้ได้เลยไม่ 40,000 เท่านั้นพี่ๆขาไม่ 40,000 เท่านั้น รุ่นไหนต่อดีคุณหนุ่มคะ
รีโวไหม
รีโวเอาตัวนี้ดีกว่านะเป็นตัว Prerunner นะยกสูงเป็นตัว cab แล้วราคาดีมากๆเลยคันนี้เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ คันนี้รู้สึกว่าจะได้เป็นปี 2018 นะคะปี 2018 เครื่อง 2.4E ราคา 369,000 ผ่อน 7,000 ลูกค้าหาได้รถตัวแคปแบบนี้เอาไปใช้ทำมาหากินได้เลยนะไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจนค่ะไฟตัดหมอกมีให้หน้าหล่อๆแบบนี้และมีแครี่บอยมาให้ด้วยนะคะเลขไมล์อาจจะสูงสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นรถปลดระวางหน่วยงานรถทำมาหากินนะแต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเข้าศูนย์ตรงทุกรอบไมล์นะคะลิ้นพันตลอดเลยเข้าศูนย์ตรงนะเช็คประวัติศูนย์ได้หลังคาและแครี่บอยข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ชอบไม่อยากได้บอกได้นะเดี๋ยวหนูเล็กเอาออกให้แต่ขายราคาเทอมนะ 369,000 บาท เดี๋ยวขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้ย้ำเลยในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ประกันเครื่องเกียร์นะ 1 ปีหรือ 20,000 โล ซ่อมศูนย์นะคะพี่ไม่ได้ซ่อมอู่นะคะ ลูกค้าขามาต่อกันรุ่นไหนกันดีคุณอุ๋ม
วีออสไหมวีออส
Vios Eco Car อีกหนึ่งคันที่บอกเลยว่านิยมมากๆนะต่อให้มันจะเลิกผลิตไปแล้ว แต่ด้วยสมรรถนะความอึดถึกทน แล้วก็การใช้งานที่มันดีนะคะ ก็ยังมีลูกค้าที่แบบว่า มาจองเรื่อยๆ ปล่อยรถ Vios ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว High ตัว Mid นะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว Mid ไปไมล์50,000ไมล์น้อยมาก ปี 2019 นะคะ คันนี้ปี 19 สีขาว ไฟหน้านี่คือได้เต็ม ๆ ไปเลย เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มีให้ครบครัน ล้อแม็กนะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 รับมากับยางดันลอปด้วยนะคันนี้ แล้วไมล์น้อยมากค่ะพี่ๆ ไมล์แค่ 50,000 เท่านั้น ผ่อนคันนี้rate อยู่ประมาณ 6,000 ไปปลายๆนะคะ 6,000 ไปปลายๆเท่านั้นสำหรับการจัดฟรีดาวน์ 379,000 คันนี้เข้ามาใหม่ใครสนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะคะ ต่อ คันนี้ไหมมา คือเราต้องสุ่มรถที่เข้ามาใหม่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดอัปเดตMU-X
คันไหน MU-X เหรอ
MU-X ถ้าอัปเดตทั้งโกดัง
อ่า
3 นี่น่าจะคลิปประมาณ 2 ชั่วโมง น่าจะไม่พอนะคะ คันนี้ไมล์40,000อีกแล้ว แต่ได้เป็นเครื่อง1,900นะคะ Donic อีกหนึ่งคัน แล้ว Donic เนี่ยเป็นตัวพิเศษ เป็นชุดแต่งพิเศษ เพราะฉะนั้นความสวยของเขาเนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะ มันพิเศษอยู่แล้ว แล้วไมล์ก็คือน้อยเท่ากับคันเมื่อสักครู่ ปี 2020 แต่ราคาดีกว่านะ เมื่อสักครู่ 849,000 ใช่ไหม คันนี้สีดำเข้ามาใหม่ราคา 819,000 บาท โอ้โห สวยจริงนะคะ คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยยังไม่ผ่าน QC สภาพรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเป็นแบบนี้ แต่เป็นเครื่อง1,900นะคะ เมื่อสักครู่เครื่อง 3,000 นะ แต่ด้านหน้าไม่ต่างกันค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมเขี้ยวคว่ำแบบนี้ แล้วมีตัดหมอกมาให้พร้อมชุดแต่งรอบคัน ล้อแม็กนะเป็นสี two-tone รับมากับยาง Bridgestone ด้วย แค่ตัวยางก็คุ้มแล้วนะคะ มือเปิดโครเมียมทั้งอันค่ะ กุญแจ smart keyless มีให้นะคะ7ที่นั่งนะคะ ไฟท้ายสวยใสไม่มีรอยแตกร้าว อันนี้คือให้สำรวจสภาพรถเข้าใหม่เลยนะ เดินให้ดูสภาพรถเข้าใหม่เลยนะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ 819,000 ผ่อนอยู่ที่ 15,000รายได้ 30,000 เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นนะจ๊ะ มา มีคันไหนอยากอัปเดตอีกไหม GR Sport GR Sport เนี่ยจะบอกว่าเรามีทั้งสีแดงนะคะ อันนี้ติดจองไปแล้ว แล้วก็มีสีดำนะ GR Sport มีสีแดงสีดำ เดี๋ยวพาไปดูอีก 2 คันนะคะที่เข้ามาใหม่เนาะ สีดำคันนี้จะเป็นปี 19 จดทะเบียนปี 20 แล้วตัว GR Sport ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะ ราคาป้ายแดงเนี่ย ล้านต้นๆนะคะ น่าจะล้านต้นๆ 900,000 ปลายหรือล้านต้นนะเล็กไม่แน่ใจนะ นี่คันนี้เลยมา GR Sport คันนี้เป็นตัวสีดำชุดแต่งให้มาครบค่ะ แล้วได้เป็นตัวโฉมใหม่นะโฉม All New นะคะ ขอเช็คราคาสักครู่เดียวนะคะ ขอเช็คราคาสักครู่เดียว สีดำแบบนี้เลขทะเบียน 8873 ได้เลขทะเบียนนี้ไปนะคะ 8873 ที่เงียบๆไม่ใช่อะไรนะ หาอยู่ มันเยอะมากพี่ๆคะอย่าว่าหนูนะ ให้พาดูรอบคันก่อน 8873 GR Sport คันนี้ ไมล์120,000นะคะ ไมล์120,000สีดำเดิมโรงงานล้อแม็กสี two-tone ได้ยางมิชลินไปด้วย ตัวโฉมใหม่ All New ราคาอยู่ที่ 529,000 บาท 529,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้น แล้วด้านหลังเขานะ มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตนะ ยื่นมานิดนึงนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งลวดลายเป็นสีเงินพร้อมกับตัวนี่ตา GR Sport ด้านหลังนี้นะคะ สเกิร์ตมีให้พร้อมเลยนะ ล้อแม็กก็ลายพิเศษของเขาเลย ด้านในออปชั่นจัดเต็มค่ะ เบาะได้เบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ กล้องถอยมีให้นะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้คันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย ได้แอร์แบ็ก7ใบเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับดิสเบรก4ล้อเหมือนเดิมนะสำหรับคันนี้ผ่อน 9,000 ไปปลายๆดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เท่านั้น คันไหนคะ
Fortuner ครับ
Fortuner โอ้ย
สีขาวเข้าใหม่
มา Fortuner เข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ดูดิรถเข้าใหม่เยอะมากเลยนะ เวลามาอัปเดตสต็อกกันทีก็จะได้เห็นรถทีนึงนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว 2.4 ขับ 2 ปี 2018 สีขาวมุกนะคะ คันนี้ เลขไมล์86,000โอ้โห สวยมากนะ เลขไมล์86,000มาพร้อมสีขาวมุกแล้วดูตัวสีสภาพสีเดิมบางสวยมากๆค่ะ ไฟหน้านะได้เป็นไฟ bi-beam LED ไฟ daytime เรียงมาให้ 5 เมตรสวยๆ มาพร้อมไฟตัดหมอกและที่ครอบโครเมียมนะคะล้อแม็กนะคะได้เป็นสี two-tone นะมาพร้อมกับยาง Bridgestone อีกแล้วนะคะ แค่ยางก็โคตรคุ้มนะคะ คันนี้ราคาเพียง 879,000 บาทเท่านั้น 879,000 บาท ผ่อนอยู่ rate ประมาณ 16,000 รายได้ 32,000 ขึ้นไป ถ้าจะซื้อคนเดียว ซื้อคนเดียวจบได้เลย ดอกเบี้ยก็ยังคงเริ่มต้น 2.39 เหมือนรถเก๋งเล็กเลย แม้จะเป็นรถใหญ่ขนาดนี้นะ 2.4 ขับ 2 คันนี้ว่างอยู่ด้วยเพิ่งเข้ามาใหม่ รถกำลังอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพยังไม่ติดจอง สนใจแคปไว้ได้เลย ทะเบียน 9136 นะพี่ๆค่ะ 9136 ไป คันสุดท้าย ขออัปเดตคันสุดท้ายนะคะ มาคันนี้เลย ยาริสหน้าใหม่ปี 2023 โอ้โห แต่ละรุ่นคือต้องชมจัดซื้อเลยนะว่าเขาเข้ามาแต่ละคันมีแต่ตัวจี๊ดๆทั้งนั้นเลยนะ คันนี้เป็นตัว 1.2 สปอร์ตใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ 1.2 พรีเมียม 1.2 พรีเมียมนะคะ คันนี้ปี 2023 ข้างในเนี่ยได้เบาะหนัง คือที่ไม่ได้เปิดรถให้ดูไม่ใช่อะไรนะ ตอนนี้หนูเล็กยืนอยู่ที่โกดัง แล้วก็รถเขาล็อกนะคะ เลยไม่ได้เปิดให้ดูข้างใน ถ้าอยากดูคันไหนเป็นพิเศษแคปหน้าจอไว้ แล้วคลิกลิงก์เข้ามาหรือโทรเข้ามาแจ้งดูคลิปหนูเล็กมานะ เดี๋ยวส่งรูปรถให้โดยละเอียด แล้วก็บางคันจะมีรีวิวแบบเป็นวิดีโอส่งให้เลยนะพี่ๆค่ะ อันนี้มาอัปเดตให้ดูกันเฉยๆนะ มา เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 43,000 โลนะ ปี 2023 นะคะ ข้างในได้จอ Android ค่ะนะ แล้วก็ ราคา 499,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ rate ประมาณ 8,000 ไปปลายๆนะคะ 8,000 เอาอยู่ รายได้ 16,000 ซื้อคนเดียวจบเลย ยาริสหน้าใหม่แบบนี้ไฟหน้าสวยมากนะ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime มีให้พร้อมเลย เดี๋ยวเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้ แล้วล้อแม็กเขาดูดิ ล้อแม็กเขาก็เป็นลายพิเศษนะคะ มันมีคราบมีฝุ่นลูกค้าอย่าซีเรียสนะ รถเพิ่งเข้านะ ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะคะ ได้เหมือนสีขาวมุกเลยอะคันนี้ นะ 499,000 ประมาณนี้นะคะ ว่าที่จะมาอัปเดตให้ชมกันวันนี้ก็จะประมาณนี้ เผื่อมีคันไหนที่ลูกค้าอยากจะได้ แล้วดูไม่ทันหรืออะไรยังไงลองกอแล้วแคปหน้าจอแล้วส่งมานะ เดี๋ยวหนูเล็กจะได้ส่งส่วนตัวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ในการอัปเดตสต็อกก็จะมีเพียงเท่านี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามให้ด้วย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนูเล็กมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีรถรุ่นไหนค่ายไหนนะที่ลูกค้าอยากได้เข้ามาใหม่นะคะ จะได้เข้ามาติดตามชมกันสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ